กันนะครับ
ค่ะ ภาพรวมในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ ทางผู้ราชการกรุงเทพมหานครได้มีการเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ ยืนยันก่อนว่าระดับน้ำในปีนี้ไม่ได้เท่ากับปี 2554 เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะเกิดน้ำท่วมหนักแบบนั้น
ครับ
เพราะว่าถ้าดูจากปริมาณน้ำในตอนนี้ยังถือว่า ยัง ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะคะพลเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครค่ะได้เปิดเผยผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะว่าติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะว่าฝนเนี่ยจะมีจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองค่ะและเกิดฝนตกทั่วประเทศและตกหนักบางแห่งนะคะซึ่งจะรวมถึงกทมและปริมณฑลด้วยฝนที่ตกหนักในจังหวัดภาคกลางทางตอนบนของกทมก็อาจจะส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณที่ไหลผ่านกทมมีระดับสูงเพิ่มขึ้นนะคะสมทบกับระดับที่สูงขึ้นจากฝนตกหนักเมื่อปลายสัปดาห์ค่ะจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่นะคะถ้าดูจากปริมาณน้ำเขื่อนเจ้าพระยาที่จะไหลผ่านกทมนั้นแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตรวจสอบเมื่อวานนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองตลาดอยู่ที่1เมตร55เซนติเมตรค่ะจากระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งยังคงต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาของกทมนะคะอยู่ที่1เมตร45เซนติเมตรยังไม่กระทบกับพื้นที่กทมค่ะแล้วก็ยังต่ำกว่าระดับน้ำในปี54ด้วยเพราะว่าระดับน้ำในปี54นั้นเจ้าพระยาสูงถึง2เมตร30เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะแต่ถึงแม้ว่าระดับน้ำยังไม่วิกฤตกทมก็ยังคงเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมตามแนวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานพระราม 7 ไปจนถึงบางนาโดยควบคุมการเปิดปิดประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีการจัดเตรียมเครื่องสูบน้ำสำรองเรือผลักดันน้ำและกระสอบทรายมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดพร้อมแก้ไขปัญหาทันทีค่ะ
ครับในขณะที่สถานการณ์น้ำ